นิยายเสียงเรื่องสั้น เรื่อง จับหอยของพี่สะใภ้มันใหญ่มากจนผมแทบเสร็จ สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าโน่นะครับ ผมพักอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ครับ ส่วนพี่ชายของผมนั้นได้แยกออกไปมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้ว บ้านของผมมีอาชีพเลี้ยงปลามันเลย ในขณะที่ผมกำลังให้อาหารปลาอยู่นั้น ก็คิดไปเรื่อยๆว่าอยากจะทำอะไรให้มันมากกว่านี้ เพราะบางครั้งปลาก็มีราคาที่ตกลงเช่นเดียวกัน หรือบางครั้งก็จะมีโรคระบาดมากับน้ำ มันก็เลยทำให้ปลาที่บ้านของผมนั้น เลี้ยงอยู่หายไปอย่างมาก ทีเดียวกับโรคพวกนี้ ผมกำลังให้อาหารปลาเพลินๆอยู่นั้น พ่อก็เดินมาคุยกับผมแบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัว กำลังคิดอะไรอยู่หรือโน่ หรือคิดว่ากำลังมีสาวๆกำลังเล่นน้ำอยู่ในบ่อปลา เห็นเหม่อลอยอยู่ซะนานเชียว ผมก็เลยสะดุ้งนิดๆ แล้วก็บอกว่า แหม่แหม่พ่อ คิดไปไหนเนี่ย ผมก็แค่คิดอะไรเพลินๆอยู่เท่านั้นเอง แล้วมันจะมีสาวๆที่ไหนล่ะ ที่จะมาเล่นน้ำในบ่อปลา แค่คิดก็เป็นไปไม่ได้แล้วพ่อ และพ่อก็หัวเราะ แล้วก็บอกว่า แล้วโน่กำลังคิดอะไรอยู่ล่ะ บอกพ่อได้ไหม เผื่อว่าพ่อพอที่จะมีความรู้ให้คำปรึกษาได้น่ะ ผมก็เลยบอกไปว่า คืออย่างนี้นะครับพ่อ ผมสังเกตมานานแล้ว เวลาที่ราคาปลามันถูก หรือว่ามีโรคระบาดมากับน้ำที่อยู่ในบ่อปลาของเรา มันทำให้ปลาในบ่อของเราหายไปเป็นจำนวนมาก จนบางครั้งก็แทบจะขาดทุนนะพ่อ พ่อไม่มีวิธีแก้มั่งเหรอ พ่อก็เลยบอกมาว่า เรื่องนี้มันก็แล้วแต่โชคและดวงละโน่ ในเมื่อมันเกิด เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิด เราไปทำอะไรมันไม่ได้หรอก ผมก็เลยบอกว่า ถึงมันจะไม่มีวิธีแก้ แต่มันก็น่าจะหาอะไรมาเสริมกันบ้างนะพ่อ เผื่อแบบว่าราคาปลามันถูกลง เราจะได้มีอย่างอื่นมาขายทดแทนไง พ่อก็เลยบอกว่า อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับโน่แล้วล่ะ ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร เพราะว่าพ่อนั้นแก่มากแล้ว ไม่มีเวลาไปหาข้อมูลพวกนี้หรอก และวันข้างหน้าบ่อปลาที่อยู่ตรงหน้าของโน่นี่ มันก็ต้องเป็นของโน่อยู่แล้ว โน่ต้องหาวิธีแก้เอาเองนะ ผมก็เลยทำหน้าเซ็งๆแล้วบอกว่า ไงพ่อบอกว่าให้คำปรึกษาให้กับผมได้ไง นี่อะไรกันเนี่ย ที่พูดมาเหมือนว่าผมมาหาข้อมูลเองซะอย่างนั้นแหละ พ่อก็เลยหัวเราะแล้วบอกว่า ก็ใช่ไง เป็นไปตามที่โน่เข้าใจเลย งั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะ โน่ลองไปถามพี่ชายดูสิว่า เขามีอะไรมาเลี้ยงเสริมบ้างไหม ที่พ่อรู้ๆมาน่ะเหมือนว่าพี่ชายของโน่จะไม่เคยขาดทุนเรื่องปลาเลยนะ ผมก็เลยบอกไปว่า งั้นก็ดีเหมือนกันนะครับพ่องั้นเดี๋ยวผมไปบ้านของพี่โตหน่อยนะพ่อนะฝากเอาอาหารปลาให้ด้วยล่ะ พ่อก็เลยบอกว่า บะเจ้าโน่พูดปุ๊บจะไปปั๊บเลยนะเอาเอาเผื่อวันของเองข้างหน้านะโน่งั้นก็เดินทางไปเลยไป เมื่อผมพูดเสร็จผมก็เดินไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ขับรถไปที่บ้านของพี่โตทันที เมื่อไปถึงก็มีพี่สะใภ้ของผมที่มีชื่อว่าพี่พึ่งเดินออกมาต้อนรับผมแล้วก็บอกว่ามาหาพี่โตเหรอโน่พี่โตไม่อยู่หรอกเขาไปบ้านเพื่อนของเขาน่ะ ผมก็เลยบอกไปว่าอ้าวเหรอครับพี่งั้นไม่เป็นไรครับพี่พึ่งผมมาคุยกับพี่พึ่งก็ได้ครับพี่สะใภ้ก็เลยถามว่าแล้วจะมาคุยกับพี่เรื่องอะไรเหรอโน่หรือว่ามาขอยืมเงินพี่เหรอจะเอาเท่าไหร่เหรอโน่เดี๋ยวพี่อ่ะจะไปหยิบให้นะ ผมก็เลยยิ้มและบอกว่าไม่ใช่เรื่องเงินหรอกพี่พึ่งแต่มันเป็นเรื่องอื่นน่ะเอาอย่างนี้นะผมขอเข้าไปนั่งในบ้านก่อนสิคุยข้างนอกเนี่ยมันร้อนนะพี่ พี่สะใภ้ก็เลยบอกว่าเออจริงสิวะพี่ก็ลืมไปโน่เข้ามาในบ้านเลยงั้นโน่เข้ามาก่อนนะเดี๋ยวพี่อ่ะจะไปเอาน้ำเย็นๆมาให้กิน แล้วผมก็เดินตามพี่สะใภ้เข้าไป แล้วพี่สะใภ้ก็เอาน้ำมาให้ผมแล้วก็ถามผมว่า นี่โน่มีอะไรเหรอโน่ถึงได้ขับรถมาเองเลยเนี่ยไหนลองเล่ามาสิ ผมก็เลยอธิบายไปว่า คือว่าที่บ่อปลาที่บ้านของผมนะครับ เวลาราคาปลามันถูกหรือว่าโรคระบาด มันมากับน้ำมันก็เลยทำให้บ่อปลา ในบ่อของผมอะมันหายไปเยอะเลยครับผมอยากรู้ว่าที่บ่อของพี่อะเจอแบบนี้บ้างหรือเปล่าครับพี่พี่สะใภ้ก็เลยบอกว่า ก็เจอนะโน่มันเป็นเรื่องปกตินะแต่พี่กับพี่โตได้หาอย่างอื่นมาเลี้ยงควบคู่ไปด้วยน่ะเราก็เลยไม่ค่อยจะขาดทุนสักเท่าไหร่ ผมก็เลยตอบไปว่าผมกะแล้วว่าพี่ๆทั้งสองคนจะต้องมีของดีแน่ๆเลยแล้วพี่พึ่งเลี้ยงอะไรควบคู่ไปด้วยเหรอแล้วเลี้ยงยากไหมครับบอกหน่อยได้ไหม พี่พึ่งก็เลยยิ้มและบอกว่าเอาอย่างนี้นะถ้าจะให้ดีตรงนี้ พูดตรงนี้แล้วมันจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวพี่จะพาไปดูที่บ่อปลาของพี่เลยก็แล้ว ก็แล้วกันนะดีกว่าด้วยว่าเลี้ยงอะไรไปด้วยน่ะและพี่สะใภ้ก็พาผมมาเดินดูบ่อปลารอบๆบ้านแล้วผมก็ถามไปว่าไหนล่ะครับพี่พึ่งผมไม่เห็นเลยว่าจะมีอะไรนอกจากบ่อปลาของพี่เลยพี่โม้กับผมหรือเปล่าเนี่ย พี่สะใภ้ก็เลยบอกว่า เฮ้ยโน่สังเกตดีๆสิว่าเห็นอะไรหรือเปล่ามองไปรอบๆสิ แล้วผมก็มองไปรอบๆตามที่พี่สะใภ้บอกก็เห็นมีเพียงว่ามีแต่กิ่งก้านของต้นมะพร้าว อยู่แค่นั้นที่อยู่เต็มรอบๆบ่อปลาผมก็เลยบอกไปว่า ก็ไม่เห็นอะไรเลยนะพี่พึ่งแต่บ่อปลาของพี่พึ่งทำไมต้องเอากิ่งมะพร้าวทิ้งเอาไว้รอบๆซะด้วยล่ะพี่ พี่สะใภ้ก็เลยบอกว่าไหนโน่ลองลองไปยกกิ่งมะพร้าว ดูสิแล้วโน่จะเห็นเองแหละแล้วผมก็ลงไปข้างๆบ่อปลาแล้วก็ยกกิ่ง แต่ดูเหมือนว่ากิ่งมะพร้าวนั้นจะหลัก จะหนักเอามากๆผมก็เลยถามไปว่าทำไมมันหนักแบบนี้ล่ะพี่พึ่งผมยกแทบจะไม่ขึ้น มันไม่ค่อยจะไหวแล้วนะพี่ พี่สะใภ้ก็เลยบอกว่าก็ลงไปอีกสิโน่แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมาให้ได้นะแล้วจะรู้ว่ามันคืออะไรผมก็เลย เดินลงไปที่บ่อปลาอีกอีกนิดหนึ่งให้มันลึกลงไปอีกนิด แล้วก็ทำการยกกิ่งมะพร้าวอีกรอบหนึ่งพอผมยกขึ้นมาได้เท่านั้นแหละภาพที่ผมเห็นก็คือมีหอยอยู่เต็มไปหมดจนแทบไม่เหลือพื้นที่ของกิ่งมะพร้าวเลยแล้วหอยแต่ละตัวนั้นก็ใหญ่มากๆแล้วพี่สะใภ้ก็บอกว่า นี่ยังไงล่ะโน่สิ่งที่พี่อ่ะควบคู่ไปด้วยก็หอยนี่แหละไม่ต้องลงทุนมากอาศัยจากการ ให้อาหารปลาที่เราให้ปลากินทุกวันนี่แหละเป็นไงหอยของพี่ใหญ่ไหม ผมกำลังจะอ้าปากตอบแต่ผมนั้นก็เกิดลื่นลงไปในบ่อปลาแล้วเท้าของผมก็ไปโดนหอยที่อยู่ข้างล่างอีกมากมายผมก็เลยบอกว่าโห หอยของของพี่พึ่งนี่ใหญ่มากเลยครับผมจะเสร็จหอยพี่ไหมเนี่ยหอยพี่อยู่เต็มพื้นไปหมดเลยครับ พี่สะใภ้ก็เลยบอกว่าหอยนะโน่มันไม่ได้กินเนื้อเป็นอาหารนะ หอยถึงจะมากินโน่ได้น่ะแล้วผมก็บอกว่าผมก็แค่พูดประชดพี่ยังยังยังอีกยังไม่ลงมาช่วยผมอีกแม่ ผมหนาวแล้วนะพี่แล้วพี่สะใภ้ก็รีบมาจับมือของผมเพื่อเตรียมจะดึงขึ้นแต่พื้นบ่อที่พี่สะใภ้ยืนอยู่นั้นมันชื้นไปด้วยน้ำของบ่อปลาดินมันก็เลยเกิดการยุบตัวลงจนทำให้พี่สะใภ้ลงมาอยู่ในน้ำกับผมและผมก็ได้รับตัวของพี่สะใภ้เอาไว้ ผมกับพี่สะใภ้จ้องตากันอย่างหวานซึ้งและพี่สะใภ้ก็ถามผมว่าแล้วโน่อยากเจออย่างอื่นที่มันใหญ่กว่านี้ไหม เดี๋ยวพี่จะให้ดูน่ะผมก็เลยบอกว่าอะไรเหรอครับที่มันใหญ่กว่านี้ผมนี่ชักจะอยากรู้อยากเห็นซะแล้วสิ แล้วพี่สะใภ้ก็บอกผมว่างั้นตามพี่มาทางนี้สิโน่แล้วพี่สะใภ้ก็พาผมมาใต้ต้นมะพร้าวที่อยู่ริมบ่อปลา และแล้วผมกับพี่สะใภ้ก็ได้ร่วมกันมีความสุขไปด้วยกันโดยที่บทเพลงแห่งรักตรงนี้จะเป็น เพียงชั่วคราวแต่มันก็ทำให้ผมมีความสุขมากๆที่ได้ อยู่ กับพี่สะใภ้เพียงสองต่อสองและก็ดูเหมือนว่าพี่สะใภ้ของผมก็ชอบด้วยผมกับพี่สะใภ้ทำกันหลายรอบจนจบแต่ละคนนั้นพอใจเมื่อจบสิ้นภารกิจผมกับพี่สะใภ้กำลังจะขึ้นจากบ่อปลานั้นก็พบว่าพี่โตได้กลับมาพอดีแล้วกำลังจะเดินมาที่บ่อปลา เมื่อพี่โตเห็นว่าผมกับพี่สะใภ้กำลังขึ้นมาจากบ่อปลานั้นพี่โตก็ได้ถามมาว่าอ้าว นั่นทั้งสองคนลงไปทำอะไรกันน่ะอย่าบอกนะว่า ผมก็เลยตอบปัดไปว่า เปล่านะพี่โต ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมก็แค่ลงมาดูหอยที่พี่เลี้ยงเอาไว้ แล้วผมก็เกิดลื่นลงไป แล้วผมก็ให้พี่พึ่งมาช่วยดึงผม แล้วก็เกิดลื่นลงไปเหมือนกันนะครับผม พี่โตก็เลยบอกว่า ก็พี่กำลังจะบอกว่าลงไปจับหอยกันเหรอ แค่นั้นเองเนี่ย ทำไมต้องทำตัว ทำหน้าทำตาตกใจแบบนั้นล่ะ หรือว่ามีอย่างอื่นด้วย ผมก็เลยบอกไปว่า มี เอ้ย เอ้ย ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลยครับ แล้วพี่โตไปไหนมาเหรอครับเนี่ย พี่โตก็เลยบอกว่า อ๋อ พี่อะไปทำธุระที่บ้านของเพื่อนมาน่ะ เออ จริงสิ เดี๋ยวโน่เอาหอยไปฝากพ่อกับแม่หน่อยนะ ตั้งแต่พี่เลี้ยงหอยมา ยังไม่เคยเอาไปให้พ่อกับแม่ได้กินเลย เดี๋ยวให้พี่พึ่งอะไปช่วยโน่จับก็ได้นะ ผมก็เลยบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่โต งั้นผมขอจับหอยกับพี่พึ่งก่อนนะครับ เมื่อพี่โตพูดจบก็เดินออกไป แล้วผมกับพี่สะใภ้ ก็ช่วยกันจับหอย ต่างคนต่างมองหน้าแล้วก็ยิ้มให้กัน เราสองคนเก็บเรื่องราว เรื่องนี้เอาไว้ในใจตลอดไป